สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 84 นะครับ วันนี้มีพระทั้งหมดนะครับ20 รายการนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0959588513 นะครับ ID Line นะครับ KEN 242535 นะครับหรือสแกน QR Code นะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับแคปรูปมานะครับส่งมาที่กลางหน้าจอได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับจะได้มีพระดีๆมาให้ชมกันทุกวันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1กันเลยนะครับพี่ รายการที่1นะครับวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จก็น่าจะเยอะหน่อยนะพี่นะ สมเด็จมีเยอะหน่อยนะครับ รายการที่1นะครับ เป็นพระ นี่นะครับรายการที่1นะครับ ที่เหลือเขียนว่าจักรพรรดิ60นะครับ กฐิน60นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับหลวงพ่อหวันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหวัน นะครับรายการที่1นะครับ มาต่อไปครับรายการที่2นะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญาเขาโค้งนะครับ นางพญาเขาโค้งนะครับอันนี้นะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อก็สวยดีนะครับพี่นะ ครับดูชอบดูใช่นะครับ เอาได้เลยนะครับพี่นะ ครับ ผมได้อะไรมาก็เอามาลงตามอย่างนี้เลยนะพี่นะ ถ้าใครดูเป็นก็เอาไปได้เลยนะพี่นะ ครับ รายการที่2นะครับอันนี้รายการที่2นางพญานะครับ มาต่อไปครับรายการที่3กันเลยพี่ รายการที่3นะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ ซุ้มกอนะครับ อันนี้ด้านข้างครับอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ จะดูเนื้อนะครับ ร่องแขนลึกมากนะพี่นะ องค์ก็จะล่ำล่ำองค์ล่ำล่ำหน่อยนะครับ อันนี้รายการที่3นะครับ นะครับอันนี้รายการที่3นะ ซุ้มกอต่อไปครับ รายการที่4นะครับรายการที่4นะครับ นี่นะครับ รายการที่4นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ อันนี้รายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับเป็นพระลีลาเนื้อดำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ครับโอ้ย รายการที่5นะครับ นี่พี่ดูคราบเห็นไหม ดูคราบสิ คราบเก่ามากเลยพี่ ดูดิ ดูซอกแขนเก่ามากนะครับ รายการที่5นะครับ ศิลปะอ่อนช้อยนะครับ ต่อไปครับรายการที่6นะครับ รายการที่6เป็นพระปิดตานะครับ มีเกศาด้วยนะครับ รายการที่6นะครับ ด้านหลังมียันนะครับเขียนว่าหลวงปู่สุขนะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ รายการที่6นะครับต่อไปครับ รายการที่7ครับ รายการที่7เป็นพระสมเด็จนะครับ น่าจะเป็น112ปีหรือเปล่าพี่ นะครับเป็น112ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เกศทะลุนะครับ ด้านล่างใต้ฐานมีจุด1จุดนะครับใต้ฐานมีจุด1จุดนะครับ ด้านข้างอันนี้ด้านหลังนะครับปั๊มตายางเป็นรูประฆังนะครับ เป็นสมเด็จ112ปีหรือเปล่าพี่ นะครับ นี่นะครับ รายการที่7นะต่อไปครับรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นด้านข้างด้านหน้านะครับ เกศจะเอียงเล็กน้อยนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ปึกมากนะครับ ปึกมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ปึกมากเลยพี่ ดูดิ ดูเนื้อปึกมากเลยอะนะครับ รายการที่8นะครับ อันนี้รายการที่8ต่อไปครับ รายการที่9กันเลยพี่ รายการที่9นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ แต่นี้จะน่าจะเป็นคนละพิมพ์นะพี่นะ เพราะว่าฐานไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้รายการที่9นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อกันเลยนะครับ อันนี้รายการที่9ครับ เนื้อใช้ได้เลยนะพี่นะ ดูดิ ดูซอกซุ้มนี่อย่างลึกเลยพี่ ด้านนอกก็จะสูงด้านในก็จะต่ำนะครับ เขาว่า นี่นะครับ อันนี้เนื้อด้านข้างนะครับ ต่อไปพลิกไปครับด้านหลัง อันนี้เนื้อด้านหลังนะครับ เนื้อด้านหลังโคตรปึกเลยพี่ ปึกมากเนื้อด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รายการที่9นะครับ รายการที่9ต่อไปครับ รายการที่10ครับพี่ รายการที่10เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ นี่ก็น่าจะอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ รายการที่10เหมือนมีซ่อมมานะครับมุมบนมุมล่างนะพี่นะ เหมือนพระซ่อมมานะครับ รายการที่10นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ รายการที่10เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้เนื้อด้านข้างนะครับ อันนี้เนื้อด้านหลัง นะครับ ก็จะมีมุมนี้นะครับ น่าจะซ่อมมานะครับ ติดกาวมานะพี่นะ แล้วก็มุมล่างนะพี่นะ ติดกาวนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่10นะครับ อันนี้รายการที่10นะครับ สวยดีนะพี่นะ รายการที่10ต่อไปครับ รายการที่11นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ไม่รู้สมเด็จ ที่ไหนพี่ เกจิสร้างแน่นอนแบบเนี้ย ใหม่ๆแบบนี้น่าจะเป็นพระเกจิสร้างนะครับ เนื้อยังใหม่อยู่นะพี่นะ เนี่ยนะครับ ฝังเพชรด้วยพี่มีเพชรด้วย ไม่รู้ที่ไหนสร้างแล้วน่าจะเป็นเกจินะพี่นะ รายการที่11นะครับ ต่อไปครับ รายการที่12กันแล้วพี่ รายการที่12เป็นพระซุ้มกรอนะพี่นะ พิมพ์แบบพิมพ์แปลกๆนะพี่นะพิมพ์แบบ แบบเหมือนไม่ตั้งใจทำอะพี่ <laughs> นะครับน่าจะมาก่อนมันก็น่าจะแบบ handmade นะพี่นะ นะครับทำด้วยมือนะพี่นะ กดด้วยมือทำด้วยมือนะก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ครับดูเนื้อนะครับ ดูความเก่าก็พอนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่11เอ้ย12พี่รายการที่12ซุ้มกอ ต่อไปครับ รายการที่13นะครับ เป็นสมเด็จนะพี่โต๊ะแพรนะครับจะเป็นหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อแพรหรือเปล่าพี่ นะครับเป็นสมเด็จนะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีเส้นวิ่งด้วยนะพี่นะเป็นเส้นสายฝนวิ่งด้วยนะครับ นี่เต็มพื้นองค์พระเลยนะครับ นี่ครับบล็อกผมว่าบล็อกต้องคมมากๆเลยนะ เนี่ย บล็อกต้องคมมากๆเลยนะครับนี่ดูด้านข้าง เก็บงานเรียบร้อยมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับอันนี้เป็นยันหลวงปู่โต๊ะแน่เลย ด้านบนจะเป็นยันหลวงพ่อแพรนะครับเขาเขียนว่า โต๊ะ กับแพรนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อแพรนะครับ นะครับ รายการที่13นะครับอันนี้รายการที่13นะครับรายการที่13นะครับ ต่อไปครับ รายการที่14ครับ รายการที่14นะครับเป็นพระผงนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ นี่นะครับวาจาสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ นี่นะครับ วัดธาตุน้อยนะครับ นี่ครับนครศรีธรรมราชนะครับ นะครับอันนี้รายการที่14นะครับ14นะครับต่อไปครับ รายการที่15นะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ คุณย่าบุญเรือนนะครับโตบุญเติมนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาสวยๆนะพี่นะ แต่สภาพช้ำนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันพุทโธนะครับแต่ จะไม่เห็นยันแล้วนะครับพี่ นะครับเป็นยันพุทโธนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางผมก็ไม่รู้นะพี่นะ ผมว่าองค์เล็กๆอะผมก็น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่ นะครับต่อไปครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่16เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับไม่รู้ที่ นะครับ แต่คราบกุเต็มพื้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ เนื้อสวยๆนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รายการที่16นะครับ ต่อไปครับ รายการที่17นะครับยังอยู่ที่พระสมเด็จอยู่นะครับ รายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ รายการที่17มาต่อไปครับรายการที่18นะครับ เป็นพระเหรียญกันบ้างนะพี่นะ รายการที่18นะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อประหลัดอินนะครับหลวงพ่อประหลัดอินนะครับคมๆสวยๆแบบนี้นะครับ หลวงพ่อประหลัดอินนะครับ วัดศรีแก้วนะครับตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรุ่นพิเศษนะครับนี่นะครับ รายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับหลวงพ่อประหลัดอินนะครับ ต่อไปครับ รายการที่19เลย รายการที่19นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ หลวงพ่อ คำนะครับ เขมจิตโตนะครับ วัดแสงสว่างนภารามนะครับเป็นเหรียญนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ พ.ศ. 2533นะครับอุบลราชธานีนะครับ นี่นะต่อไปครับ รายการที่20นะครับรายการที่20ของวันนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับนี่นะครับ สวยมากพี่ม่วงเลยครับ ทำเหรียญได้สวยมากเลยพี่ นะครับหลวงพ่อสมบูรณ์นะ หลวงพ่อสมบุญนะครับ วัดโพท่าทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านล่างกำกับว่าร1นะครับ เหรียญได้ทำได้สวยมากนะครับพี่ ดูดิพี่สวยไหมผมว่าสวยมากเลยนะ ผมยังชอบเลย นะครับเนี่ย ผิวยังสวยอยู่เลยนะครับ นะครับก็จบไปแล้วครับทั้งหมด20รายการนะครับ รายการละ200บาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับแอดไลน์กลางหน้าจอได้เลยนะครับหรือถ้าไม่มีไลน์โทรมาแจ้งได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับโทรหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ ผมรับตลอดนะครับผม นะครับวันนี้นะครับ EP ที่84นะครับวันนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ